สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับนิดใน Pathama Channel ค่ะ วันนี้นิดนำข่าวร้อนจากทางบราซิลมาให้ได้รับชมกันนะคะ เนื่องจากเพิ่งมีประกาศออกมานะคะ จากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งบราซิล ประกาศห้ามทันดาร่า ไซเซดา บีหลังทีมชาติบราซิลลงสนามแข่ง ไม่ว่าในรอบรองชนะเลิศ หรือรอบชิงเหรียญทอง หรือเหรียญทองแดง สาเหตุนะคะ เนื่องจากได้ตรวจพบว่าเธอเนี่ยใช้สารกระตุ้นบางอย่างนะคะ ซึ่งผิดกฎของทางโอลิมปิกนะคะ โดยทั้งนี้นี่ทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งบราซิลไม่ได้แจ้งนะคะว่าสาวทันดาร่าเนี่ยใช้สารกระตุ้นแบบใด เพราะว่าทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งบราซิลเนี่ยก็ได้รับแจ้งมาจากหน่วยงานการควบคุมสารต้องห้ามของบราซิลอีกทีหนึ่งนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนนะคะว่าทันดาร่าเนี่ยเธอใช้สารกระตุ้นประเภทใด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ส่งผลให้นักตบสาววัย 32 ปีอดลงเล่น ช่วยทีมชาติในเกมรอบรองชนะเลิศที่จะแข่งกับเกาหลีใต้เย็นนี้แน่นอนค่ะทั้งนี้นะคะสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งบราซิลหรือ CBV ก็ได้ออกมาบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเรื่องดังกล่าวนะคะ แล้วก็กล่าวต่อไปอีกนะคะ ว่าทีมชาติบราซิลเนี่ยจะไม่ได้โดนลงโทษในการกระทำของทันดาร่าในครั้งนี้ เพราะว่าการใช้สารกระตุ้นของทันดาร่าเนี่ยเป็นการทำผิดเฉพาะตัวนะคะ ไม่ได้เป็นการกระทำผิดของทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิล ทางด้านทันดาร่านะคะ เธอเองก็ได้ออกลงมาโพสต์ข้อความลงบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะคะ เธอบอกว่าเธอจะไม่ขอพูดสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนกว่ากระบวนการพิจารณาจะจบลง ทั้งนี้นะคะ บราซิลจะลงสนามพบกับเกาหลีใต้ ในรอบรองชนะเลิศ โตเกียวโอลิมปิกเกม 2020 วันที่ 6 สิงหาคม 2564 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าข่าวนี้จะส่งผลอย่างไรกับทีมชาติบราซิล เพราะตัวสำรองอย่างนาตาเลียเปเรล่าเพิ่งผ่าตัดนิ้วมานะคะ และก่อนหน้านี้นี่ก็มีการบาดเจ็บเรื้อรัง จนเกือบจะไม่ได้มาโอลิมปิกอยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติบราซิลนะคะ ยังรักเสมอนะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าช่องนี้ไม่ใช่ช่องเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ นิดเป็นแค่คนหนึ่งที่ชอบกีฬาวอลเลย์บอลเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ